นี่ครับผมเพิ่นส่งมาให้วันที่สิบสามครับผมเนาะ หกเจ็ดเก้าครับเจ็ดเก้าเขาตรงๆครับเจ็ดเก้าเขาตรงๆครับอสูงเนินครับผมเนาะถือว่าหน่อยคู่มากครับผม ล่างวิ่งหนึ่งก็เข้าครับบนวิ่งเก้าก็เข้าครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับมื้อนี้ครับวันที่ยี่สิบสี่มกราคมสองห้าหกเจ็ดครับ มื้อนี้ครับผม จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของอสูงเนินครับเพิ่นอยู่ที่อำเภอสูงเนินครับจังหวัดนครราชสีมานะครับผมเนาะ เลขเพิ่นมือก่อนนี่ก็ถือว่าเขาบ่อยมากช่วงหลังแม่ครับผมผมก็ บอกเขาลงคลิปเพิ่นครับผมเนาะเพราะว่าเลขเพิ่นก็ เขาแน่บ่เขาแน่แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่น แม่นมากครับผม เอฟ ซี ทางช่อง ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์นะครับผม ส่วนใครรอ เลขล็อกครับผมเนาะเลขล็อกจากกทมครับ บนอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวผมตามให้ครับผมเนาะฟอร์มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาเยอะมากครับผมนี่ครับ แล้วก็มีคนถามมาเยอะมากของใครเอ่ยดูก่อนสิ แป๊บนึงนะครับของลุงโชคดีครับผมไหนดูก่อนดูก่อน ของลุงโชคดี เดี๋ยวผมหาแป๊บนึงครับผม มีคนถามมาเยอะมากเลย ของลุงโชคดีครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่ง เพราะว่า คลิปผมเป็นอย่างนี้นะครับผมไม่มีการตัดต่อครับผมเนาะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยดูก่อนสิ นี่ครับ ของลุงโชคดีครับ นี่ครับผมงวดที่แล้วครับให้มาครับ นี่ครับให้เก้าเจ็ดล่าง ออกเจ็ดเก้าบนหลักร้อยก็ไม่เข้าครับผมเนาะแต่ว่า เอฟ ซี ทางช่องกระถามมันอยู่ครับผมนี่ครับหลักร้อยพึ่งพลาดไปนะครับของลุงโชคดีครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะลงคลิปให้ดูครับผมเนาะนี่ครับ เอฟ ซี ทางช่องถามมันเยอะอยู่ครับผม ส่วนคนที่รอของลุงลพบุรีครับผมเนาะตอนนี้ติดต่อลุงไม่ได้ครับผมก็ ผมเป็นยังครับผมเนาะก็จะมีหลายสำนักหลายอาจารย์มาแบ่งปัน เอฟ ซี คือเก่าครับผม วันนี้เป็นของอสูงเนินครับอยู่ที่อำเภอสูงเนินครับจังหวัด นครราชสีมานะครับ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับอยู่ไหนเอ่ย อันนี้ของใครอ๋อของปู่เจ็ดสองส่งมาให้แล้ว อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ยดูก่อนสิ หายากมากครับ หายากมากเลย ไม่ใช่ไหม ไม่ใช่ไม่ใช่ ชื่อลายชื่อวีระพันธ์นะจำไม่ผิดโอเค นี่ครับ งวดที่แล้วครับส่งมาให้ครับ วันที่สิบสามมกราคมครับ บนวิ่งเก้ากับสามครับนี่ครับ สามตัวครับ หก เก้า สาม หก เจ็ด เก้าเข้าที่เจ็ดเก้าตรงๆครับผมนี่ครับ เข้าที่เจ็ดเก้าตรงๆครับล่างวิ่งหนึ่งครับนี่ครับ ให้หนึ่งแปดไม่ใช่ให้หนึ่งห้ากับแปดหนึ่งครับเลขออก หกหนึ่งครับนี่ครับผม ส่งมาให้วันที่สิบสามครับผมเนาะสิบสามมกราคมครับ หกเจ็ดเก้าแล้วก็หกเก้าสามครับเข้าที่เจ็ดเก้าตรงๆครับผมเนาะนี่ครับผม ของ อาจารย์จากอำเภอ สูงเนินครับหรือว่าอสูงเนินครับผมเนาะ งวดก่อนครับงวดก่อน งวดก่อน นี่ครับ วันที่สามสิบธันวา นี่ครับผม แล้วก็วันที่สิบหกธันวา เลขวิ่งครับผมเนาะก็ถือว่าเดินดีครับผมเลขวิ่งครับ นี่ครับเมื่อก่อนลงคลิปบ่อยมากครับผมเนาะแต่ว่า ช่วงหลังมากกับ ลงแนวลงแนวครับผมแต่ว่า งวดที่แล้วนี่ เลขวิ่งล่างเข้าที่หนึ่งครับผมเนาะนี่ครับ เลขวิ่งล่างเข้าที่หนึ่งครับวิ่งหนึ่งตัวเดียวครับวิ่งบนเก้ากับสามครับมาที่เก้าครับ นี่ครับชุดสามตัวครับหกเจ็ดเก้าครับ ส่งมาให้สิบสามมกรานะครับ งวดนี้ครับผมงวดนี้ครับ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวครับนี่ครับ บนวิ่ง สี่กับสองครับ บนวิ่งสี่กับสองครับล่างครับผม สามตัวครับล่างครับล่างวิ่งห้าครับศูนย์ห้าเม็ดเดียว บน ห้า สี่ สองแล้วก็สอง สอง สี่ครับนี่ครับผม ก็ถือว่า เลขบนหลายคู่ครับผม ของ อาจารย์จากสูงเนินครับผมเนาะหรือว่าอสูงเนินครับ เดี๋ยวผมเขียนให้ เอฟ ที่ทางช่องครับผม งวดที่แล้วครับ หก เจ็ด เก้าครับผมเข้าที่เจ็ดเก้าตรงๆครับ อสูงเนิน บนครับ บน วิ่งสี่กับสองครับ บนวิ่งสี่กับสองครับ ชุดสามตัวครับ ห้า สี่ สองครับแล้วก็ สอง สอง สี่ครับ แต่ว่า เพิ่นบ่ให้สองตัวครับผมเนาะนี่ครับ ไม่ให้สองตัวนะครับ ไม่ให้สองตัวก็ ล่างครับทีนี้ล่างครับล่างครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องนะครับผม ตัดเล่นด้วยนะครับตัดเล่นด้วยครับสี่สองสองสี่อย่างนี้ครับผมเนาะแล้วก็ สองห้าห้าสองหรือว่าสองสองครับ ล่างครับ วิ่งห้าครับ ล่างวิ่งห้าครับ เม็ดเดียวครับ ศูนย์ เดี๋ยวประกาศกันดีกว่าเม็ดเดียวครับศูนย์ห้าครับ เม็ดเดียวครับศูนย์ห้าครับผมล่างครับ บนเม็ดเดียวนะครับผมนี่ครับสี่สองครับผมเนาะอันนี้สี่สองอันนี้สองสี่ครับ ลงวันที่ หนึ่งทับสองทับหกเจ็ดครับ นี่ครับของ อสูงเนินครับอสูงเนินครับ แคปหน้าจอครับผมเด้อ ก็ถือว่าเล็กหน่อยคู่มากครับผมเนาะบนแค่สี่สองสองสี่ครับผมนี่ครับ ห้าสี่สองสองสองสี่ครับล่างวิ่งห้าครับศูนย์ห้าเม็ดเดียวครับ บนวิ่งสี่กับสองครับ แคปหน้าจอครับผมถ้าชอบฝากกดติดตามแน่ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ